ดราม่าล่ามกามินชาลีอะไรอีกเนี่ย ต้องบอกว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ ติดตามเรื่องของกามินชาลีนะครับ แต่ว่าไม่ได้ติดตามจนถึงว่าเฮ้ยต้องมีดราม่าอะไร แต่ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นดราม่าที่เกิดขึ้นในเรื่องของการที่กามินชาลีเนี่ยไปออกโหนกระแสรอบพิเศษ ซึ่งก็ต้องบอกว่าโอเคแหละ พอไปออกรายการโหนกระแสเนี่ยก็ต้องมีล่ามของกามินไป ก็จะเป็นน้องคนเดิมที่ไปใช่ไหมฮะ แล้วก็พอ ไปก็จะมีการถามคำถามต่างๆจากพี่หนุ่มว่าเฮ้ยกามินคิดอย่างไรจะให้พี่แน็กนู่นนั่นนี่อย่างไร ที่เป็นคำถามที่หลายๆคนอยากรู้อะไรเงี้ย แล้วพอกามินตอบเป็นภาษาเกาหลีเนี่ยล่ามก็แปล ก็จะเป็นการแปลสดๆในรายการเลยนะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็พอพอแปลเสร็จบางคนอาจจะไม่ถูกใจก็ อ่ะมีแปลรอบอ่ะรอบนอกหลังจากจบรายการก็จะมีหลายๆคนที่แปลอ่ะอย่างเช่นคุณแพรรวมถึงจียอนด้วย ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยดราม่าจริงๆมันเกิดขึ้นได้ไงผมก็ยังไม่รู้เลย แล้วพอมารู้เนี่ยเอ้ยคุณแพรก็มาไลฟ์สดแล้วก็มาดราม่าว่ามีคนมาว่าเขามาอะไรเงี้ยเพราะจริงๆต้องบอกว่าคุณแพรจริงๆเขาเป็นคนที่ปิดทองหลังพระนะ คนที่คอยช่วยเหลือกามินในหลายๆด้าน แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกในหลายๆเรื่องให้กับผู้จัดการแน็กชาลีที่เขาเล่ามานั่นแหละ แล้วก็เขาก็เป็นคนที่สนิทกับ นักร้อง ระดับโลกของของไทยเหมือนกันอีกคนหนึ่งที่เขาสนิทแล้วเขาก็ทำงานร่วมกันด้วย ก็ต้องบอกว่าโอเคแหละในการแปลเนี่ยมันบริบทมันอาจจะต่างแตกต่างกันคือรายการสดแล้วก็รายการที่เข้ามาแปลทีหลัง แต่คือเนื้อหาที่เขาแปลในไลฟ์ของเขาเนี่ยมันก็แปลในทิศทางเดียวกันนั่นแหละ อาจจะมีการอธิบายเพิ่มเติมบ้าง ก็เชื่อว่า มันก็ไม่น่าจะมีดราม่าอะไรเกิดขึ้น แต่ก็ ไม่รู้ว่าคนที่ดราม่าต้องต้องการยังไง ต้องการการแปลที่ถูกใจหรือว่า หรือไม่ชอบที่คนหนึ่งแปลอีกคนหนึ่งแปลคือ ผมเชื่อว่า คือพอมันดราม่าแบบนี้เนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจของทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ มันก็จะส่งผลไม่ดีต่อ กามินชาลี อันนี้ผมคิดไปเองนะ ก็ยังไงเนี่ยใครที่เข้าใจใครที่อยากอธิบายเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันเพิ่มเติมได้ครับผม